วันนี้
หาของฝาก
หาของฝาก FC เพิ่นว่า
เอาหน่อใดบัดนี้
เอาโลด หน่อใดก็ได้ หน่อนั่นล่ะ เออ ไม่ได้ไปแต่ไอ้อะไรนะ ฝากใจไปให้ ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะ
โอ้ย ถ้าเอาเสียมมาผิด ถ้าเอาเสียมดวงนั้นมา
แต่ฝากใจเอาไปให้
แต่ไปให้
ฝากใจ ฝากนาแตเอาไปให้นะครับ หน่อไม้ดวงใหญ่ๆ
แผ่หน่อไม้เลย
หน่อไม้อะไรเนี่ย ทำไมดวงใหญ่จัง โอ้ย เพิ่นสิกินเป็นอยู่บ่เด้
เอาไปต้มยำได้
ต้มยำเหรอ
ไม้อันนี้เอาไปทำต้มยำได้ อร่อย
ครับ ด้านบนดิ ด้านบน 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 เออ ยืน ยืนขึ้น เออ
ตั้งทั้งทีป่ะ
นั่นแหละ สับรัดกัน ฝั่งนั้นฝั่งนี้มันก็หักแหละ นี่ฮะ เนี่ย หน่อไม้กระปุก
คันเอาเสียมตัวนั้นมาคือส่งสิ ได้ละ
ตรงไหน
เสียมอันสับปาล์มน่ะนะ
เออ ได้ไหม
บ่ได้ดอก มาสับแน่ เดี๋ยวให้น้าเสริมสับ เออ เออ
ไม้ ติ้งบ่เป็น พ่อปะ
เอาเยอะๆเลย ไปแบ่งกันเยอะๆ หน่อนี้ก็เอาโลด บ่ กะสันก็หน่อนั้นก็ได้ หน่อน้อยๆ เออ หน่อเทิงนะ เออ เอาโลด หน่อใดก็ได้ มันหลาย มันเยอะมาก เออ เอาไปทำต้มยำ เอาไปผัดหน่อไม้แบบนี้อร่อย ถ้าเอาไปแกงหน่อไม้แบบนี้จะไม่เท่าไหร่
หวานเกินไป
เออ มันอยากจะออกรสชาติหวานๆหน่อย
แล้วอีก พ่อ
นี่เด็ด หน่อจังสิ สันบ่เอา
เอาเยอะ
สับโลด <laughs> แห้งสูง
ไม่มีจังหวะ
งัดกับบ่ได้บาดนี้ย่านเสียมหัก โอ้
เป็นให้เด้อ เป็นให้
เลย มันต้องเสียมหนักๆ โอ้ ถ้าให้ข่อยมาสับนี่คือส่งสิเบิดมือเว้ย
ถือหมอเก่า
ข่อยละลุ่นเอียงกล่องนำว่าซั่น
มดแดงไฟ แก่แล้ว สับลึกไป
สับแก่เกินไปอ่ะ นี่ เดี๋ยวไปถึงเถียงนาเอาพร้าซ่อมก่อน
แดงไฟกัดเลย
โอ้โห หน่อไม้เยอะมาก นี่ รอรับได้เลยนะคะ หน่อไม้
จากน้าต่าย
<laughs> จากน้าต่ายกกอกว่าซั่น <laughs> นี่ค่ะ ไปค่ะ กลับบ้าน พอแล้ว นี่มาถึงยายก็เอาขา ยายก็เอาขา โอ้ บ่แม่นมันสิแก่โพดแล้วบ่
ย่านแก่โพดอยู่นั่นแหล้ว
นี่ค่ะหน่อไม้ สี่หน่อ เดี๋ยวถ้าน้าเตบอกว่าใส่รถอีกได้ เดี๋ยวจะให้ลงไปเอาอีก กลัวรถน้าฝนมันเต็ม เดี๋ยวเราไปถามน้าแตก่อนว่าพอไหม จะใส่ได้ไหมทั้งกระเป๋า มันจะมีทั้งกระเป๋าแล้วก็มี เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้นี้ลืมให้ดู มีอะไรรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวมี นี่ นี่นี่นี่ นี่หน่อไม้ดองที่ทำกับยาย นี่ที่ทำไว้กับยาย ไปฝาก นี่แหละที่สำคัญ รถจะเอาใส่รถไปหมดไหม บอกว่าให้น้าแตไปเอากล้วยที่สวนน้าตาอีก ไม่รู้ว่า จะได้ไปเอาหรือเปล่า บ่แม่นมันเสียนั่นแล้วบ่ บ่แม่นสิเต็มรถแล้วบ่ เดี๋ยวไปถามน้าแตก่อนค่ะ หน่อไม้นะคะ ถ้าได้หน่อไม้แล้ว ถ้าอยากเก็บไว้กินนานๆ คือผ่าแล้วก็เราจะแปรรูปไว้เลย แล้วก็เอาไปต้ม เอาไปต้ม ไม่งั้นก็เอาไปนึ่งไว้รอเวลาเราต้มยำหรือทำกับข้าว เราค่อยเอามาทำกับข้าว ถ้าไม่อยากแช่ตู้เย็นนะ เอาไปเสร็จแล้วก็คือไปผ่าผ่าผ่า แล้วก็นึ่ง ใส่ถุงนะ ใส่ถุงร่อน แล้วก็นึ่ง นึ่งสุก สุกแล้ว แล้วก็เอามาเนี่ย เอามาใส่ถุง ซ้อนถุงอีกถุงหนึ่ง ไม่ต้องรอให้เย็นมากนะ แค่เรามัดได้อะ มัดรอบแรกได้ แล้วก็ไอ้มัดถุงแรกที่เรานึ่งนะ แล้วก็เราซ้อนถุงใสอีกถุงหนึ่ง
เจ้าไปถ่ายยายผมจะหาข้าว
แล้วก็มัดแล้วก็ทิ้งไว้เลย ห้อยไว้นะ ไม่วางไว้กับพื้นนะ ถ้าวางไว้กับพื้นมันจะเสีย เดี๋ยวยังไงสำหรับ
เขาไปในบ้านได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย